สวัสดีครับ มาเจอกับช่างตี๋หลักหกแล้วก็ช่างตี๋อีสานใต้ V2 กับเสี่ยตี๋ครับฝากเพจช่องอีสานใต้ V2 ด้วยนะครับ ก็ทุกคนอยากได้รู้เนาะว่าเพจช่างตี๋เป็นแบบไหนนะครับ ทุกคนเล่นทุกคนเชื่อไหมว่าทุกคนต้องเล่น Facebook นะครับ แต่ช่างตี๋ให้ดูเพจนะครับ ที่ดีแท็กไลฟ์สดเลยเนาะ
จากนี้
ช่างตี๋อัดคลิปไว้อยู่ครับ ยังไม่ได้ขึ้นครับ นี่นะครับ
สัญญาอะไรกับเธอแล้ว
ก็ทุกคนอยากเข้าไปติดตามในเพจก็ไปติดตามได้นะ นี่นะครับ ช่วยติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เพจนี้ครับ ทุกคนได้เห็นเนาะทางตี๋ก็เพิ่งไลฟ์สดไปครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เพจช่างตี๋อีสานใต้ V2 ครับ พิมพ์ไปชื่อเดียวจาก YouTube เลยนะครับ คลิปเนี้ยก็ลงในเพจครับ เพจ Facebook ครับ ก็ติดตามทั้ง YouTube ทั้งในเพจครับ ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าทุกคนชอบเพจช่างตี๋ทำแล้วมันได้เงินนะครับ นี่นะครับ ก็ทุกคนก็ฝากติดตามนะครับ ติดตามเพจช่างตี๋หลักหกด้วยครับ ก็ทุกคนก็จะชอบคลิปใหม่ๆของช่างตี๋เองนะครับ โอเคครับ